มีลูกน้องคุณผู้ชมขาเขาพากันรวมตัวไปเยี่ยมหัวหน้าที่โรงพยาบาลหลังจากที่เห็นว่าหัวหน้าตัวเองเนี่ยป่วยมานานละผ่านไปไม่นานเจอเรื่องเศร้าจนได้ค่ะบีบหัวใจกันทั้งโซเชียลเลยนะคะเรียกได้ว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สุดสะเทือนใจค่ะเพราะว่ามีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเขาออกมาโพสต์คลิปบีบหัวใจค่ะก็คือหลังจากที่ลูกน้องเนี่ยพนักงานนะคะเขาก็เลยรวมตัวกันเห็นหัวหน้าป่วยรวมตัวกันไปเยี่ยมหัวหน้าที่โรงพยาบาลแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันท่าไม่ค่อยดีแล้วค่ะเลยตัดสินใจพากันเข้าไปให้กำลังใจหัวหน้าที่กำลังรักษาตัวอยู่โดยผู้โพสต์ค่ะมีการระบุข้อความนะคะบอกว่าอดทนนะที่รักไปชมคลิปนี้กันค่ะ เนี่ยค่ะซึ่งในคลิปนะคะจะเห็นได้ว่าลูกน้องก็มีการโอ้โหพากันไปเยี่ยมเป็นจำนวนมากเลยค่ะหัวหน้าก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็เห็นหัวหน้าเนี่ยป่วยนานก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะกลับมาสักทีเลยรวมตัวกันไปให้กำลังใจทำให้กลายเป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะพร้อมกับมีการระบุในคลิปค่ะบอกว่ามาตามหัวหน้าไปทำงานหยุดนานเกินไปแล้วนะน้องๆคิดถึงทางนี้ค่ะเจ้าของคลิปเนี่ยมีการคอมเมนต์เพิ่มเติมเหมือนกันนะคะบอกว่าอัปเดตอาการล่าสุดนะคะพี่แกเนี่ยเสียชีวิตแล้วค่ะเมื่อเช้านี้พี่แกเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแค่เดือนกว่าๆเองขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่แต้วด้วยซึ่งหลังจากที่ชาวเน็ตเห็นเรื่องราวนี้ค่ะแน่นอนว่าหลายๆคนก็บีบหัวใจยังบอกไม่ถูกนะคะแต่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเอ่อเหตุการณ์ในครั้งนี้แล้วก็เสียใจกับลูกน้องด้วยค่ะ
สาวกสัตว์ห้ามพลาดค่ะ ได้เวลาระเบิดความมันแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะ พบกับเพชรไอดอลนะคะคุณผู้ชมขาทั่วฟ้าเมืองไทยเลยไม่ว่าจะเป็นน้องจุ้มเหม่งมีอะไรจากบ้าน Japan and Friend ค่ะ น้องโอลาฟ น้องบ้าจ่าง น้องเปียกจากบ้านจักรปอยฮัสกี้เฮาส์นะคะ น้องวอลแวร์เป็ดมีผมค่ะ รวมทั้งโชว์พิเศษจากคุณตรีชัยณรงค์นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง มาร้องเพลงให้กับเราในงานด้วยค่ะ บอกได้คำเดียวว่าพลาดไม่ได้ค่ะ ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะสำหรับงาน Pet in Wonderland สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตชั้น สี่ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ เวลาตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกากันเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ